วันนี้ได้โจทย์จากลูกค้ามานะครับ เป็น Xmax สามร้อย อยากให้จัดชุดโช้คหน้าโช้คหลังให้ โดยมีงบให้ หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็ลูกค้าบอกว่าอยากได้เป็นโช้คโหลด เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปเลือกสินค้าชิ้นแรกเลยไป ชิ้นแรกผมก็จะเลือกใช้ชุดโหลดหน้าเป็นของ อาร์ เอส วี นะครับ เป็นชุดโหลด สอง นิ้วแบบนี้ เดี๋ยวไปดูชิ้นต่อไปกัน โอเค พอเราได้ชุดโหลดหน้าแล้วใช่ไหมครับ ชุดโหลดหน้าเนี่ยมูลค่า หนึ่งพันแปดร้อย บาทพร้อมติดตั้ง เพราะฉะนั้นเราจะเหลืองบอยู่ประมาณ แปดพัน บาท ผมเลยเลือกเป็นตัวนี้ให้เพื่อนๆดูปะ เรามาอยู่กับแผงนี้อีกแล้ว แผงนี้จะเป็นสต็อกของโช้ค Profender เรามีงบ แปดพัน บาท เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลือกเป็นตัวนี้ให้นะครับ เป็น Profender Air Series สำหรับ Xmax แล้วก็เลือกเป็นรุ่นโหลดด้วย ตัวโหลดเนี่ยจะขนาดอยู่ที่ สามร้อยสามสิบ มิล เพราะฉะนั้นผมเลือกตัวนี้ให้แล้วกัน เอาเป็นสีดำแล้วกันเนาะ เพราะว่ารถลูกค้าเป็นสีน้ำเงิน เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับ Xmax สองพันยี่สิบสี่ คันนี้ นี่ เดี๋ยวผมจะเอาขาตั้งลงให้ดูนะ ว่าใส่ไปแล้วมันเจ๋งขนาดไหน นี่ครับ เวลานั่งขาเต็มพื้นมากขึ้น เพราะเราได้ชุดโหลดตัวที่ผม Mix and Match ให้นะครับ เซตนี้ผมบอกเลยคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุด ใครอยากได้เซตโหลดแบบนี้เข้ามาดูที่ร้านได้เลยนะครับ ของมีพร้อมส่งตลอดเวลากับ Xmax สามร้อย